계절 음식, 계절 음식.
อาหารตามฤดูกาล อาหารตามฤดูกาล
뜨겁다, 뜨겁다.
ร้อน ร้อน
차다, 차갑다, 차다, 차갑다.
หนาว เย็น
여름 음식, 여름 음식.
อาหารในฤดูร้อน อาหารในฤดูร้อน
삼계탕, 삼계탕.
ไก่ตุ๋นโสม ไก่ตุ๋นโสม
냉면, 냉면.
บะหมี่เย็น บะหมี่เย็น
콩국수, 콩국수.
ก๋วยเตี๋ยวซุปถั่วเหลือง ก๋วยเตี๋ยวซุปถั่วเหลือง
팥빙수, 팥빙수.
น้ำแข็งใสถั่วแดง น้ำแข็งใสถั่วแดง
겨울 음식, 겨울 음식.
อาหารในฤดูหนาว อาหารในฤดูหนาว
팥죽, 팥죽.
โจ๊กถั่วแดง โจ๊กถั่วแดง
군고구마, 군고구마.
มันเผา มันเผา
찐빵, 찐빵.
ซาลาเปา ซาลาเปา
호떡, 호떡.
แป้งทอด แป้งทอด
재료 및 조리법, 재료 및 조리법.
วัตถุดิบและวิธีทำอาหาร วัตถุดิบและวิธีทำอาหาร
고기, 고기.
เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์
생선, 생선.
ปลา ปลา
채소, 채소.
ผัก ผัก
소고기, 소고기.
เนื้อวัว เนื้อวัว
돼지고기, 돼지고기.
เนื้อหมู เนื้อหมู
닭고기, 닭고기.
เนื้อไก่ เนื้อไก่
양고기, 양고기.
เนื้อแกะ เนื้อแกะ
파, 파.
ต้นหอม ต้นหอม
양파, 양파.
หอมใหญ่ หอมใหญ่
마늘, 마늘.
กระเทียม กระเทียม
감자, 감자.
มันฝรั่ง มันฝรั่ง
당근, 당근.
แครอท แครอท
끓이다, 끓이다.
ต้มให้เดือด ต้มให้เดือด
삶다, 삶다.
ต้มให้สุก ต้มให้สุก
굽다, 굽다.
ย่าง ย่าง
볶다, 볶다.
ผัด ผัด
튀기다, 튀기다.
ทอด ทอด